สวัสดีครับผม EP นี้ EP 2 นะ ก็มาดูไอ้เสื้อของเด็กบ้างนะครับผม เป็นคล้ายอย่างเสื้อการ์ตูนเอย เสื้ออะไรเอยนะฮะ แบบนี้เนาะ แต่ว่าเป็นของเด็ก ของเด็กหรือว่าวัยรุ่นเล็กๆ อ่ะ วัยรุ่นขนาดไม่รู้นะ ชั้นอะไรดีอะเนี่ย มิกกี้เมาส์นะครับผม ไอ้หมอนี่นี่ไม่รู้เป็นอะไรเนาะ นะครับผม นี่ก็เป็น นี่นะครับ ผมก็ไม่รู้เนาะ อันนี้ปิกาจู ปิกาเจออะไรไม่รู้นะฮะ อันนี้ก็เป็นกัปตันอเมริกัน นี่ก็น่าจะเป็นซูเปอร์แมนอะไรประมาณนั้นใช่ไหมฮะ ไดโนเสาร์เอยนะฮะ เป็นแบบนี้ อันนี้ก็หลายตัวนะฮะ นี่ก็เป็นอะไรเนี่ย สักอย่างแบทแมนนะฮะ แบทแมนเนาะ นะผม แล้วก็อะไรเนี่ย นี่เหมือนไอ้แมงมุมหรืออะไรสักอย่าง Star Wars แบบนี้ด้วยนะฮะ Star Wars นะครับผม นี่ก็เป็นเสื้อเด็กเนาะ นะฮะ แล้วก็นาซาด้วย นี่สวยนะเนี่ย สีแดงด้วยนะฮะ นาซานะครับ อันนี้ก็เป็นการ์ตูนอะไรต่างๆ เนาะ ลักษณะนั้นนะครับผม <coughs> นะฮะ อันนี้ก็เป็นเสื้อเด็กต่างๆ นะ ไอ้แมงมุมนู่นก็มี ใช่ไหม แบบนี้ ไอ้แมงมุมนะฮะ ลักษณะนั้นนะ นี่ก็เป็นของเด็กๆ นะ อันนี้หมอนี่ด้วยนะครับผม นะ นี่ก็เสื้อชุดนอนของเด็กๆ อันนี้แบบนี้ด้วยนะฮะ นะ อันนี้เป็นของเด็กๆ วัยรุ่นนิดหนึ่งนะครับผม นะ ลักษณะนี้เนาะ ของวัยรุ่นนะฮะ นี่ฮะ ใครเป็นใครยังไงนะฮะ EP นี้ก็เป็น EP เด็กๆ แล้วกันนะครับผม นะฮะ นะ เป็นวัยรุ่นก็ตามนี้นะครับผม เสื้อก็เป็นประมาณนี้เนาะ ไดโนเสาร์บ้างอะไรบ้างนะครับผม เป็นแบบนี้นะฮะ นี่ก็เป็นแบบนี้เนาะ อันนี้มีอะไรบ้างนะครับผม นะฮะ ลองดูไปเรื่อยๆ แล้วกันนะ นะครับผม เป็น EP เด็กๆ นะครับผม วัยรุ่นอะไรประมาณนั้นนะฮะ มีกางเกง มีเสื้อผ้า มีอะไร มีรองเท้าอยู่นู่นนะครับผม นะ เสื้อแบบดีหน่อย อันนี้ก็เป็นอะไรเนี่ย ดูดิ Star Wars หรือเปล่านะครับ อะไรสักอย่างหนึ่งนะ นะ ผมก็ไม่ใช่ว่าจะรู้ของเด็กนะ นะ มันก็จะมีอะไรประมาณนี้นะ ของเด็กนะฮะ ลักษณะนี้ อันนี้ก็เป็นรองทงรองเท้านะครับผม นะฮะ โอเคนะ แค่นี้ก่อนเนาะ EP เนี้ยสั้นๆ นะฮะ เป็นบรรยากาศของเด็กๆ เดี๋ยวไปของผู้หญิงบ้างนะ EP 3 นี้ไปของผู้หญิงนะครับผม EP สั้นๆ นะฮะ นะครับผม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะฮะ